ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าสมุนไพรไทยใกล้ตัวชนิดไหนที่สามารถบรรเทาอาการแก้ไอได้ไปพบอาจารย์นิเวศกันดีกว่าค่ะ
สมุนไพรที่เราจะมาแนะนำก็มีอยู่หลายตัวนะครับ อย่างเช่นตัวขิง มะขามป้อมดีปรี หรือว่ากระเทียมนะครับสำหรับตัวแรกนะครับที่จะแนะนำเป็นพิเศษนะครับ ก็คือขิงนะครับ สมุนไพรตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอามาสดๆใช้ได้นะครับ ซึ่งขิงเนี่ยถ้าจะได้ผลดีต้องเป็นขิงแก่นะครับ เวลาที่เราเอามาใช้นะครับ ให้หั่นขิงเนี่ยเป็นชิ้นฝอยๆนะครับ หรือว่าตัดมาสักประมาณแง่งเท่าหัวแม่มือนะครับ ทุบให้แตกแล้วก็ใส่แช่ในน้ำร้อนนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีครับ แล้วก็ดื่มน้ำขิงนั้น มันจะช่วยละลายเสมหะแก้ไอได้เป็นอย่างดี ส่วนสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะขอแนะนำก็คือมะขามป้อมนะครับ เวลาที่เรารับประทานมะขามป้อมแล้วเนี่ยแล้วดื่มน้ำตามเนี่ยจะมีความหวานอยู่ในลำคอเรา ซึ่งความหวานตัวนี้จะช่วยทำให้เสมหะของเราเนี่ยค่อยๆละลายออกมานะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราทานเยอะๆเนี่ยอาจจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือถ้าเราทานเยอะเกินไปเนี่ย มันจะเกิดอาการถ่ายท้องได้นะครับ ส่วนสมุนไพรตัวอื่นๆนะครับ ก็อย่างเช่นดีปรีเนี่ยเราก็สามารถเอามาต้มกับน้ำนะครับ แล้วก็จิบบ่อยๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะช่วยลดอาการไอมีเสมหะได้ด้วยนะครับ ส่วนกระเทียมนะครับ กินประกอบกับอาหารทุกมื้อ ก็จะช่วยลดอาการไอได้เหมือนกัน สำหรับสมุนไพรที่กล่าวถึงนะครับ ในท้องตลาดเนี่ยจะหาซื้อหรือว่าพบได้ในรูปแบบของชาชง นะครับ ซึ่งขนาดบรรจุเนี่ยแล้วแต่สถานที่ผลิตนะครับ เพียงแต่เราสังเกตนิดนึงว่า ชาชงเหล่านั้นเนี่ยมี ทะเบียนการผลิตไหมมีอย.ไหมนะครับครับ และสมุนไพรที่แนะนำเหล่านี้นะครับ ก็ใช้สำหรับรักษาอาการไอเจ็บคอมีเสมหะครับ
ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่หมายเลข 02-951-0292 นะคะ